น่ารักเหลือเกิน เออ
ยี่ชามยี่สิบบาท
น่ารักเนาะ
อืม
ถ้าเป็นปลานะจะบอกว่า
สิบชามแม่
<laughs> ไม่อิ่ม
มันก็เลือกได้หลายเส้นไงเผื่อแบบอยากกินเส้นหมี่ด้วย
เดี๋ยวแม่จะเอานี่อันนี้อะไรเนื้อใช่ไหม
เนื้อ
เดี๋ยวแม่จะถ้าอันนี้แม่จะทดลองหมูอีก ชิมดิ ได้ไม่เผ็ดดี
เราก็สั่งเผ็ดน้อย
อืม อืม
เหมือนกัน
เธอจะแซ่บมาก
เหรอ
อืมมันจะแบบไม่แบบเนี้ย
เอากินเส้น หิวอะ
เราลองชิมเนื้อดิ เนื้อก็นุ่ม ไม่เหนียว
ไม่ต้องปรุงเลยเหรอ
นิ่มปะ